ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยต่อไปพวกยูทูบเบอร์พวกกองเชียร์นี่มันจะทำยังไง นะก็ยังดูนะครับว่าทนายความของ นะลุงพลยังคงยืนยันอยู่หรือไม่ว่า ลุงพลไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด นะครับตอนนี้ก็มีคำถามนะครับระหว่างลุงพลกับ ผู้กำกับโจ้เนี่ยคดีไหนเนี่ยจะเป็นอะไรยังไง นะผู้กำกับโจ้ก็บอกว่าผมไม่ได้ทำลุงพลก็ไม่ได้ทำก็พี่น้องประชาชนคิดว่าสองคดีนี้ระหว่างคดีผู้กำกับโจ้กับลุงพลนี่มันจะเป็นยังไงครับเพราะผู้กำกับโจ้แกก็บอกว่าแกไม่ได้มีเจตนาฆ่า นะครับมาวินนะครับ แกแค่เอาถุงไปครอบเฉยๆเนี่ยเพราะว่าแกกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แกไม่ได้เจตนาฆ่ามาวิน ส่วนลุงพลแกก็บอกว่าแกไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำนะครับแต่ถ้าไปถามลุงตู่นายกก็เลยบอกว่าปัดโท นะครับปัดโท นะถ้าเป็นลุงตู่ก็บอกว่าถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ ปัดโท นะครับก็ไปดูกันครับ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับ นะระหว่างคดีผู้กำกับโจ้ก็ไม่ได้ทำครับ การ เอาถุงดำถุงครีมไปครอบหัวก็เป็นเทคนิคในการสอบสืบสวน ในการสอบสวนเพื่อจะได้ ว่าถามว่ายาเสพติดอยู่ไหนถ้าบอกมาก็ไม่ว่าอะไร ทำไปโดยเจตนาดีเพื่อจะรู้ว่ายาเสพติดอยู่ไหนจะช่วย พี่น้องประชาชน นะฮะ ส่วนลุงพลแกก็บอกว่าแกรักหลานมาก นะผมถูกใส่ร้ายผมเป็นแพะ นะครับต่างๆนะตอนนี้ก็ดูนะครับระหว่างผู้กำกับโจ้กับลุงพลเนี่ยพี่น้องประชาชนคิดว่า มันจะเป็นยังไงสองคดีนี้นะครับ ก็ ไม่อย่างลุงพลเนี่ยแกก็มีทนายเก่งนะ นะครับทนายแกเป็นคนมีความรู้ความสามารถ นะไม่ธรรมดานะทนายคนนี้ก็คือทนายคนที่ปล่อยคลิป นะผู้กำกับโจ้นะก็คิดว่าน่าจะช่วยลุงพลได้นะครับ ยังไงก็ฝากทนายความของลุงพลช่วยแถลงข่าวด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราไปดูการให้สัมภาษณ์เก่าๆเนี่ยของทนายลุงพลเนี่ยก็คือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยทนายชื่อดังนะครับ นะเป็นคนดังมี คนติดตามจำนวนมากเนี่ยลองให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหน่อยว่าข่าวนี้เป็นจริงหรือไม่ นะครับนะตรงก่อนนี้บอกว่าเห็นสำนวนแล้วพยานหลักฐานไม่มีอะไรเลย นะ ถ้ามีพยานหลักฐานเห็นว่าลุงพลพาน้องชมพู่ไปขึ้นเขาเนี่ยก็แจ้งข้อหาพยานข้อหาฆ่าคนตายเลยสิ พอพูดปุ๊บไม่นานแล้วครับ โดนไปแล้วครับข้อหาฆ่าคนตาย นะลุงป้าตงป้าแตนไม่เกี่ยวข้องนี่ถูกใส่ร้าย คำร้องขอออกหมายจับของตำรวจต่อศาลจังหวัดสมุทรสาครจากศาลจังหวัดอะไรในมุกดาหารก็เป็นเท็จโอ้โหเป็นการละเมิดหน้าศาล นะตอนนี้เป็นไงฮะ นะครับหลังจากที่แกออกมาวิพากษ์วิจารณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยทนายความของลุงพลเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คืออะไรฮะ นะการทำงานที่จริงจังของตำรวจจนสุดท้าย นะมาถึงวันนี้ นะครับ สิ่งที่ทนายความของลุงพลพูดไว้ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้สอดคล้องกันจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นทนายความสิทธาต้องออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะทนายความสิทธาให้ความมั่นใจกับลุงพลนะครับออกนอกหน้าเลยนะครับว่างานนี้ไม่สามารถเอาผิดลุงพลได้ป้าแตนก็ไม่ได้ รายงานข่าวล่าสุดดาวแปดแฉกวันนี้พันธมิตรทนายคลายทุกข์บอกว่ากำลังจะมีการแจ้งข้อหาป้าแตนจริงหรือไม่ก็ไปตรวจสอบดูถ้ามีการแจ้ง ข้อหาทั้งสองคนผัวเมียก็แสดงให้เห็นว่า สิ่งที่ นะเพื่อนรักผมเคยกล่าวไว้อัจฉริยะบอกว่าคดีนี้จะมีผู้ต้องหาสองคนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแสดงว่าสิ่งที่อัจฉริยะพูดไว้มันก็เป็นเรื่องจริง นะครับนะมันไม่ใช่เรื่องโกหก นะครับนะแสดงว่าอัจฉริยะเนี่ยแกนั่งทางในแล้วแกก็รู้หมดเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วผู้ต้องหาจะมีสองคน นะครับนะก็คอยดูนะครับนี่โดนสองคนแล้ว นะทนายความของลุงพลจะถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่อง พาผู้ต้องหาหลบหนีหรือไม่ซึ่งอัจฉริยะไปแจ้งความไว้ที่สน.ปทุมวันเราก็ดูนะครับว่าคดีนี้ นอกจากลุงพลป้าแตนแล้วจะมีใครทนายความจะถูกดำเนินคดีหรือไม่อย่างไรเราก็ดูกันต่อไป นะครับก็บอกแล้วนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานและทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรม นะครับ มีคนหลายคนถามว่าถ้าผิดจริงเป็นยังไงครับ ก็ฆ่าคนตายฆ่าน้องชมพู่สมมติผิดจริงนะสมมตินะครับ ก็โดนประหารชีวิตโทษสูงสุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา288นะครับ ก็โดนประหารชีวิตนะครับนี่สูงสุดนะถ้าไม่ได้รับสารภาพเลยสู้ตลอดเลยนะครับ นะทั้งที่มีพยานหลักฐานชัดเจนนี่ก็ประหารชีวิต เพราะว่าการฆ่าเด็กเนี่ยนะแล้วก็เอาไปทิ้งไว้บนเขาเนี่ยสมมติเนี่ยเป็นเรื่องสมมตินะถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นจริงก็ประหารครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก คดีนี้ก็คงจะต้องดังไปทั่วโลกเพราะว่าอะไร นะถ้าสมมุติว่าลุงพลผิดเนี่ยนะดังเลยเพราะว่าแกเป็นคนดังสังคมให้โอกาสบริจาคเงินอะไรต่างๆโอ้โหมีคนติดตามดังนะครับ นะฮะแต่ตอนนี้ลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูนะครับว่าทนายความคนดัง ทนายความสิทธาจะมีวิธีการแก้คดีอย่างไรแต่เชื่อนะครับว่า สิทธาเนี่ยทนายระดับเทวดานะครับ นะครับแกไม่ธรรมดา นะแต่สิ่งที่พลาด ที่แกให้สัมภาษณ์ผ่านมาเนี่ยแกบอกว่าอะไรหลักฐานอ่อน ไม่มีอะไรประจักษ์พยานก็ไม่มี หลักฐานพาคนขึ้นเขาก็ไม่มีป้าแตนยังไม่เกี่ยวเลยลุงพลไม่รู้เรื่อง นะแต่วันนี้สิ่งที่ทนายสิทธาพูดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไงมันตรงกันข้ามกันก็ลองคิดดู นะค่าทนายในคดีนี้ถ้าได้ทราบว่าเป็นค่าทนายจำนวนมากจริงหรือไม่ลองไปตรวจสอบนะ ค่าทนายเท่าไหร่ยังไง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ แล้วก็ฝากไปยังผู้ต้องหาทุกคนนะครับไม่ว่าผู้กำกับโจ้ลุงพลหรือใครก็แล้วแต่ถ้าทำผิดจริงให้รับสารภาพ นะอย่าไปหลงเชื่อใครก็แล้วแต่นะครับ ที่ปรึกษาทั้งหลายเนี่ยคนติดคุกคือเรา คนที่จะโดนประหารชีวิตก็คือเรา เข้าใจนะฮะ เข้าใจนะครับข้อหาตามรายงานข่าวก็อย่างที่ผมว่านะครับ นะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนี่ครับรายงานจาก ดาวแปดแฉกนะครับ นะครับก็ดูกันนะว่าจะว่ายังไงนะ จริงหรือไม่อย่างไรก็ลองดูนะครับ ลองดู นะครับนะฮะดูกันไปนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร นะครับเขาบอกว่าอัยการสั่งให้ตำรวจแจ้งข้อหาไม่น่าจะเกิน7 กันยาก็ไปลองดูว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จอย่างไรก็เป็นรายงานข่าวด่วน นะครับเมื่อสักครู่นี้สถานีโทรทัศน์ PPTV ก็มาสัมภาษณ์ผมเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการดำเนินคดีพนักงานสอบสวนกองปราบจะดำเนินการยังไงกับคดีของผู้กำกับโจ้ นะครับนะผมก็ให้ความรู้ไปแล้วนะครับว่าพยานหลักฐานในสำนวนพนักงานสอบสวนตอนนี้นะโอ้โหค่อนข้างหนักแน่น ผมได้คุยกับตำรวจบางคนคุยกับ สื่อมวลชนหลายคนที่รู้จักกันบก.ข่าวก็ค่อนข้างแน่น <coughs> นะหลักฐานการเอาถุงไปคลุมหัวนี่ก็ชัดเจนน่ะภาพก็ไม่ได้มัวเลยอ่ะ นะภาพชัด ชัดมากกว่าคลิปของทนายสิทธาเยอะ นะ นะครับเป็นภาพคลิปจากกล้องวงจรปิดต้นฉบับอย่างดี นะแล้วก็คนที่อยู่ในโรงพักขณะเกิดเหตุนะก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุก็ยืนยันชัดเจน นะยืนยันว่าเป็นผู้กำกับอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการชันสูตรก็ชัดเจนครับว่าเกิดจากการขาดอากาศเพราะฉะนั้นคดีผู้กำกับโจ้ก็ขอให้มั่นใจว่าตำรวจนั้น มีพยานหลักฐานมั่นคงเพียงพอในการสั่งฟ้องส่วนผิดถูกก็แล้วแต่ศาล ส่วนแนวทางการต่อสู้คดีของทนายความโชคชัยทนายความผู้ต้องหาก็เป็นสิทธิ์ของท่าน เราต้องเคารพในการต่อสู้ของทนายความผู้ต้องหาซึ่งเป็นวิชาชีพทนายความด้วยกัน นะก็เท่าที่ทราบก็ทนายความผู้ต้องหาก็ต่อสู้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาฆ่า นะครับนะเขาอาจจะมีเจตนาทำร้ายร่างกาย นะครับแล้วก็การทำร้ายร่างกายนั้นเขาก็มีเจตนาที่จะต้องการหายาเสพติด นะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายหาพยานหลักฐานเขาว่าอย่างนั้น นะครับแล้วก็การปั๊มหัวใจก็แสดงให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ นะต้องการฆ่าต้องการช่วยชีวิตถ้าเขาต้องการฆ่าแล้วเขาจะปั๊มหัวใจพาไปส่งโรงพยาบาลทำไมอันนี้ก็แนวการต่อสู้ของทนายความของผู้ต้องหาอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับนะแต่ผมมั่นใจนะ นะผมได้คุยกับทั้งเพื่อนที่เป็นตำรวจแล้วก็คุยกับ อะไรวะ ผู้สื่อข่าวสายยากรรมหลายๆคนทั้งไทยรัฐทั้งอะไรต่างๆหลายหลายยี่ห้อก็ดูแล้วเนี่ยมั่นใจหลักฐานตำรวจในการที่จะสั่งฟ้องได้ผิดถูกแล้วแต่ศาลนะครับผมไม่ใช่ศาล แต่ทนายความผู้ต้องหาจะสู้ก็สู้ไป นะเนี่ยก็สู้เนี่ยนะแล้วก็อาจจะอ้างเรื่องบ้าเรื่องไบโพล่าอะไรเนี่ย นะจะฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นก็แล้วแต่ แต่ก็ฝากผู้กำกับโจ้ นะทำผิดจริงก็รับสารภาพดีกว่าลูกผู้ชาย นะครับและเป็นการรักษาภาพลักษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยก็ฝากไว้ นะก็ฝากไว้นะแต่ถ้าไม่ทำผิดก็สู้ไปแต่ก็เป็นสิทธิ์ของทนายความผู้ต้องหาในการสู้ผมไม่ก้าวล่วง นะครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านท่านอาจจะมีทีเด็ดไม้เด็ดอะไรก็ว่ากันไป